แม่แก้วเก็บหยังน้อเดิน
เก็บบักเชอรี่ค่ะ
เก็บเชอรี่อ๋อ
เชอรี่มันสุก
นี่สุก นี่เด้นี่ดิบอ๋อไม่ดิบ
เก็บหน่วยมันสุกแล้วจังมาทายมัน ตัวทาย
อ้าวนี่สุกครับ
อ๋อจ้าจ้า
นี่ที่เก็บแล้วครับ
เก็บแล้ว กินแซ่บค่ะหวาน
เชอรี่ ครับเชอรี่ ที่อื่นลองกินเบิ่งมันเป็นเปรี้ยวๆแต่ว่าเชอรี่
โอ้ยมดแดงกัดขาคน
ต้นอยู่มันเฮานี่หวานนี่ครับ
นี่บ่ทันสุกค่ะ
นี่ ครับ
กำลังเหิม อันนี้เก็บแล้ว
เชอรี่นี่หวานมาเบิ่งต้นนี้เบิ่ง หน้าเชอรี่กินเชอรี่ ช่วงนี้หน้าบักม่วง ก็กินบักม่วงครับท่านผู้ชมมากก็ได้กินบักม่วง ต้นนี้เด้ ต้นนี้บ่มี ครับ
เก็บไปว่างหัน
โอเคครับเดี๋ยว พาไปเก็บบักเชอรี่ครับบัดบักมะม่วงหาวมะนาวโหครับขอบคุณครับ